ครับก็ลำดับต่อไปนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ ลานสนามเรานะครับตอนนี้มี2แถวการแสดงชุดต่อไปนะครับก็จะเป็นการแสดงโชว์ความสามารถของช้างวิ่งผลัด เป็นกีฬานะครับกีฬาวิ่งผลัดนะครับวันนี้มี2ทีมนะครับ ทีม A ทีม B นะครับขอแนะนำชื่อ นักกีฬาทั้ง2ทีมนะครับให้ทุกท่านได้รู้จักกันนะครับน้องทีม A ก่อนนะครับทีม A นะครับน้องเพชรสามครับน้องเพชรสามครับอยู่ทางไหนเพชรสาม ยกวงลูกเพชรสามนะครับบัวทอง บัวทองฝั่งนู้นนะครับน้องนาโน นาโนนะครับน้องบ่อพลอย บ่อพลอยนะครับหลังมาฝั่งนี้นะครับทีมบีนะครับน้องรัชตะครับรัชตะ พฤกษา หรือว่าน้องกะละมังนะครับน้องคำแพง ครับผมสุดท้ายน้องดาวมงคล นี่ เอาละครับกติกาก็คือต้องส่งไม้ ให้เพื่อนไม้ห้ามตกนะครับถ้าไม้ตกฟาวนะครับนักกีฬาทั้งสองทีมพร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วนกหวีด ไปแล้วครับตอนนี้ทั้งสองทีมนะครับทีม A ทีม B ทีมไหนจะเก่งกว่ากันจะเร็วกว่ากัน ไป เอาไป ไม่เอาไม่ให้ให้เถอะเอาก็เอาไปแล้ววิ่งตามกันเลยวิ่งตามกันเลยวิ่งตามเพื่อนเลยนะนัดวิ่งตามเพื่อนเลยนะวิ่งตามเพื่อนด้วยครับวิ่งไปตามเอาไว้นะคำแพงนาโนคำแพงนาโนนาโนคำแพงอันนี้ตกแล้วไม่มีใครเห็นหรอกกรรมการมองไม่เห็นคนจะมองแต่นู้นไปเลยสุดท้ายไม้สุดท้ายแล้วไม้สุดท้ายแล้ว ดาวดาวดาวคำแพงโยนให้อีกแล้วเอาไปไม่มองไม่เห็นมองไม่เห็น เอาไปยังไงตรงนู้นบอกไปแล้วพลิกหักไปทางตะนุนดาวตะนุนลูกตะนุนลูกนะโอ้ย พลิกไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับโอ้เอา ยังครับน้องจะน้องยังออกไปหรือเปล่า บอกพลอยยังไม่ถึงเส้นชัยเลยอ่ะ โอ้โห เอาครับเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมด้วยนะครับ วิ่งผลัดช้างนะครับ ต่อเนื่องกันเลย มาแล้วนะครับ โชว์ต่อไป นะครับเราจะให้นักท่องเที่ยว ลงมาสัมผัส